ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคลนนะครับ หากท่านใดสนใจอยากได้พิณนะครับเด้อพิณโบโบราณไม้บักมี่ งามๆนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งนั้นนะครับ ไม้ท่อนเดียวครับ เป็นเสาโบราณ สายเบรกรถจักรยานสายคันเร่ง ดังแฮงนะครับ อยากเอาไปดีด ไปเล่นก็ติดต่อกับทิวลี่คนบ่ขาดแคลนได้นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ ทิวลี่คนบ่ขาดแคลนครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ครับซุงไม้บักมี่ทรงโบราณอย่างดีครับ ไม้ หนาๆดีๆนะครับ ไม่อยู่แล้วนะครับนี่ ครับหัวตัดไปใส่หัวหน้าเอาก็ได้ครับ สนใจติดต่อได้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ